รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สภ.ปลายบางนะคะ
กับผมว่าที่ร้อยตำรวจโทพานุวัฒน์สิงห์สม รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการ1กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 1นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 1
เรียนผู้บัญชาแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ
โดยตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้จัดตั้งศูนย์รับแจ้งความ และบริหารจัดการ ได้เปิดให้บริการประชาชนเมื่อวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมชวิน
ขอบคุณครับ
ภัทรสถาพรกุล เป็นผู้แทนรับมอบ ขอเรียนเชิญค่ะประเมศชัยพัชรกุลพงศ์
ขอบคุณครับ
ที่ปรึกษา และลำดับที่ 7 คุณชูศักดิ์พิพัฒน์วุฒิธร
ขอบคุณครับ
รองประธานกตตรสภ.บางบัวทองนะคะ ขอเรียนเชิญกตตรและผู้แทนทั้ง
ขอบคุณครับ
7 ท่าน ร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้บัญชาการตำรวจ
ขอบคุณครับหมายเลข3ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณกตตรทุกท่าน ลำดับ
ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปลายบาง วันนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ที่มามอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผมนะเนื่องด้วยผมได้สนับสนุนภารกิจของตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะฮะ เป็นศูนย์รับ แจ้งความออนไลน์นะฮะซึ่งศูนย์นั้นเนี่ยมีประโยชน์ต่อประชาชนมากนะครับเนื่องด้วยตอนนี้ในจังหวัดนนท์ของเราเนี่ยใครมีคดีเกี่ยวเรื่องออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยสามารถไปแจ้งที่ศูนย์ออนไลน์ของภูธรจังหวัดนนท์นะโดยไม่ต้องไปแจ้งที่สภ.ต่างๆในจังหวัดนนท์นะ ซึ่งว่าการไปแจ้งที่เนี่ยจะได้รับความสะดวกรวดเร็วนะฮะเราจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก็สามารถที่จะแจ้งเหตุเรื่องออนไลน์ได้นะฮะแล้วเราก็ใช้ระบบ AI มาในการบริหารในเทคโนโลยีครั้งนี้นะฮะซึ่งเป็นความคิดของท่านพลตำรวจตรีกิตติเนศ ธนนันทนีสินนะฮะท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีที่ท่าน ได้ริเริ่มและ เป็นคน ก่อตั้งศูนย์อันนี้โดยใช้เทคโนโลยีมาใช้กับ การสื่อสารนะก็ได้รับผลตอบรับที่ดีผมเองในฐานะ คนหนึ่งเป็นพลเมืองของจังหวัดนนทบุรีก็ให้การสนับสนุนในการทำห้องออนไลน์ในครั้งนี้ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มารับโล่ประกาศขอบคุณครับขอบคุณมากครับ